สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนภาษานอกห้องเรียนค่ะ โดยวันนี้นะคะเซนเซเนี่ยจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังค่ะ ทุกคนคงคิดว่าแบบโอ้โห นักร้องเสียงเพี้ยน อยากจะร้องเพลงอีกแล้วหรอ คือพอดีนะคะมีนักเรียนของเซนเซเนี่ยเรียนเรื่องของเกี่ยวกับ verb ที่มีการแบบสวมเสื้อผ้า ใส่กางเกง ผูกเนคไทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือทุกคนเนี่ยก็จะมีความแบบสับสนว่าอุ้ยทำไมภาษาญี่ปุ่นจะต้องแบบใส่ท่อนบนก็ใช้ verb ตัวหนึ่ง ใส่ท่อนล่างก็ verb อีกตัวหนึ่ง คือมันงงไง ทุกคนงงไหมคะ แต่ว่าเซนเซมีเคล็ดลับนะคะ คือการร้องเป็นเพลงนั่นเองค่ะ ร้องเพลงนี้จบปุ๊บจำ verb ได้ทุกตัวเลยค่ะว่าเราจะใส่อะไรที่ไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในแผ่นนี้กันค่ะ ทุกคนก็จะเห็นแล้วเนาะเป็นเพลงสั้นๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ทำนองซิมันจะเป็นยังไง อ่ะลองฟังนะคะสาม สี่ ズボンを履くシャツを着る帽子をかぶるメガネをかけるズボンを履くシャツを着る帽子をかぶるメガネをかけるนะคะ นี่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวมาอธิบายกันก่อนนะคะ บรรทัดแรกค่ะズボンを履くนะคะซึบงค่ะซึบงคือกางเกง เพราะฉะนั้นมันคือการสวมใส่ท่อนล่างเนาะเราจะใช้กับ verb ฮาคุนะคะฮาคุหรือว่าถ้าเกิดผันเป็นรูป must ก็คือฮาคิมัส ฮาคิมัสนะคะ ถัดมาค่ะชัตซึโอคิรุตรงนี้เนาะชัตซึเป็นการใส่เสื้อใช่ไหมเสื้อ หรือว่าจะเป็นใส่เดรสก็ได้นะ ใส่ชุดเดรสโดเรสึก็ได้เนี่ยใส่ท่อนบนเนี่ยเราจะใช้คำว่าคิรุหรือว่าคิมัสนั่นเองค่ะ ต่อมาโบชิโอคาบุรุใช่ไหมคะโบชิคือหมวกค่ะอ่าโบชิเราจะใช้กับ verb คาบุรุที่แปลว่าสวมหมวก แล้วก็อันสุดท้ายค่ะเมกาเนะโอคาเครุเนาะเมกาเนะแปลว่าแว่นตาถูกต้องไหมเมกาเนะคำว่าคาเครุเนี่ยจริงๆแล้วเนาะมันแปลว่าแขวน มันเหมือนกับการเอามาแขวนที่หูเราถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเมกาเนะก็ต้องคาเครุเท่านั้นเลยเมกาเนะโอคาเครุนะคะแปลว่าสวมแว่นค่ะ อย่าไปแปลว่าแขวนแว่นนะ เดี๋ยวงง โอเค เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันอีกรอบนึงค่ะ สาม สี่ ズボンを履くシャツを着る帽子をかぶるメガネをかけるズボンを履くシャツを着る帽子をかぶるメガネをかけるอ่ะแล้วถ้าถามว่าอยากจะผูกเนคไทอยากจะใส่สร้อยคอใส่เครื่องประดับอื่นๆนี่ใช้คำว่าอะไรเนาะก็คือใช้คำว่าสุรุทั้งหมดเลยค่ะ หรือว่าชิมัสนั่นเองเนาะ อะไรๆสุรุเช่นเนคุไทโอสุรุเนคุไทโอชิมัส หรือว่าเนคเรสึโอชิมัสอย่างนี้เนาะอะไรอย่างอื่นที่เหลือที่เราไม่รู้ก็คือใช้ verb สุรุหรือว่าชิมัสกันให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะก็หวังว่าวันนี้นะคะนักเรียนจะสามารถจำคำศัพท์การสวมใส่ท่อนบนท่อนล่างสวมหมวกใส่แว่นผูกเนคไทอะไรได้ทั้งหมดด้วยเพลงเดียวนะคะลองไปร้องกันดูถ้าเกิดใครอายก็แอบร้องคนเดียวเงียบๆก็ได้ตอนสอบก็ร้องในใจเนาะอย่าไปร้องแบบลั่นห้องเลยเพื่อนตกใจนะคะโดนหักคะแนนด้วยไม่ดีเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะถ้าเกิดเรามีเพลงอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาสอนร้องอีกละกันเดี๋ยวขอไปแต่งก่อนนะคะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย